แชร์พิกัดร้านชาผลไม้ที่ให้ผลไม้แบบอัดแน่นไม่ใส่ไซรัปและใช้ความหวานจากผลไม้แท้ๆทุกคนใครชอบ
ใคร
feel แบบสดชื่นสดชื่นนะ save คลิปนี้ด่วนเลย ก็เพิ่งรู้ว่าตอนนี้ที่ร้าน WOOPS เขามีชาผลไม้ขายแล้วทุกคนเพราะเขามา
เพราะ
collab กับ Dilmah ชาคุณภาพระดับโลกออกเป็นเมนูใหม่
ออก
ห้า เมนูให้ลองกันทุกคน เริ่มที่เมนูแรก
เริ่ม
Straw Mango เมนูนี้จะได้ส่วนผสมของสตรอเบอรี่และมะม่วงร้านนี้พิเศษมากเขาใส่เยลลี่ผลไม้แท้ๆแบบนี้เลยทุกคนแก้วนี้คือหอมชามากได้รสเปรี้ยวอมหวานจากสตรอเบอรี่ด้วยรสละมุนละมุนจากมะม่วงเข้ากันเป็นที่สุดก็เมนูนี้
เมนู ร้าน แก้ว เติม และ
Berry Bomb แก้วนี้คือระเบิดความเปรี้ยวที่แท้จริง รสชาติเปรี้ยวสดชื่นจาก mix berry หลากหลายชนิด แล้วก็เติมความจี๊ดจ๊าดด้วยเลมอนเข้าไปอีก แก้วนี้ใส่น้ำผึ้งแท้ลงไปด้วยทุกคนมีความหอมหอมหวานหวานกินแล้วสดชื่นมากส่วนเมนู
กินแล้ว ส่วน
Orange ใช้น้ำส้มแบบแท้ๆคั้นกันสดๆ และมีเนื้อส้มบดมาให้เคี้ยวด้วย ตัวน้ำส้มเนี่ยเข้ากับชาของ Dilmah มากๆทุกคน เป็นรสชาติที่ส่วนตัวกำนักก็ว่ากินได้ทุกวันเลยเปรี้ยวๆแล้วก็ได้กลิ่นหอมของชา
เปรี้ยว
Dilmah ผสมกันลงตัวมากส่วนนี้
ส่วน
Burn Lemon แปลกใหม่แบบสับสุดๆเป็นเลมอนผสมขิงทุกคน
เพราะ
เวลาดื่มเข้าไปเนี่ยจะได้กลิ่นขิงชัดมากรู้สึกโล่งๆ
ความ
แล้วก็มีความเผ็ดปลายๆนิดๆ ตัดด้วยความเปรี้ยวของเลมอน
แล้ว
ตื่นเลยทุกคนอร่อยสดชื่นมากแก้วนี้
ส่วน
Peach Please ความหอมหวานของพีชกับมะม่วงทุกคนแบบเพลินๆนะทั้งวันแล้วก็มีเนื้อพีชชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยเมนูชาผลไม้พรีเมียมแบบนี้มาในราคาแค่
จิบ ห้าเมนู
เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นใครที่ชื่นชอบชาของ
หรือ
Dilmah นะเขามีแบบกล่องแบบซองขายด้วยไปหาซื้อกันนะลองเมนูใหม่แบบนี้กันได้ที่ร้าน
มา
WOOPS เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น เจ็ด หน้าท็อปฟู้ดฮอลล์เลยทุกคน แล้วก็สาขาสาทร
และ
สิบเอ็ด M Sphere แล้วก็ Empire Tower ทุกคนไปลองกันนะ